สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฮัลโหลเพื่อน สัปดาห์นี้นะครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากน้องๆเยาวชนแล้วก็รวมไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองกันอีกแล้วนะครับและแน่นอนครับว่าการมารายการของแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะต้องมีเรื่องดีๆที่นำมาฝากให้กับน้องๆเยาวชนแน่นอนครับแต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวขออนุญาตโทรหาแขกรับเชิญก่อนดีกว่าครับว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้จะเป็นใครนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่เอตั้นหรือเปล่าครับผม
เออน่าจะใช่นะฮะ
น่าจะใช่เล่นมุกนี้อีกแล้วนะครับ <laughs> เล่นกันทุกคนนะครับผมเอตั้นครับวันนี้เรามีนัดกันจำได้ใช่ไหมครับผม
ใช่วันนี้เหรอครับ
วันนี้ครับวันนี้ครับวันนี้เราเล่นทุกมุกเรายิงเรายิงไม่หยุดเลยนะครับ
อ๋ออ๋อ
วันนี้เรามีนัดกันนะครับผม
ครับพอดีเพิ่งตื่นฮะ
เอาเพิ่งตื่นนะครับผมเอางี้เดี๋ยวเรา warp มานะฮะ
โอเคครับ
warp มานะครับหนึ่งสองสาม warp มาปิ้งนี่เล่นด้วยเป็นไงล่ะเอาปรบมือต่อเอตัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอตั้นครับเอตั้นธนกร เตชะวิชาญ
ครับใช่ครับ
จริงๆจะบอกว่าตั้งแต่รายการเรา on air มาสักสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยเอตั้นเป็นแขกรับเชิญคนแรกที่อายุน้อยที่สุดอายุสิบสี่ปีสิบสี่ขวบแต่จริงๆเอตั้นก็จะดูโตเป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วเอตั้นเนี่ยอายุน้อยมากครับผมก่อนอื่นเลยอย่างนั้นอย่างนี้เลยพี่เป็นกำลังใจให้เอตั้นตอบคำถามพี่ก่อนนะ
ใช่ครับ
<laughs> ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับเอตั้นครับตอนนี้เอตั้นจะมีผลงานด้วยใช่ไหมครับมีผลงานศิลปินเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ฝากตอนท้ายนะแต่ว่าแน่นอนว่าการเป็นศิลปินเป็นดาราหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการนั้นใช่ไหมครับเอตั้นครับเข้าสู่วงการนั้นยังไงบ้างครับผม
ใช่ครับ ได้ฮะ ใช่ครับ ก็ผมลงรูปในไอจีครับคนก็ไลค์ไลค์ไลค์ผมก็ลงเรื่อยๆของผมครับไม่ได้สนใจอะไรแบบการลงขำๆนะครับ
ครับ อืม ครับกะลงคำคำ
อวดอวดคนอื่นนะอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็มีผู้จัดการติดต่อมาครับให้ลองไป
ครับ
cast เข้าโปรเจกต์หนึ่งครับชื่อว่า One Day Project ครับ
อืม ครับ
แล้วก็ได้ไปเล่นซีรีส์เรื่องบทเพื่อนบทเพลง Friend Forever ครับ
อ่านั่นก็เลยเป็นที่มาใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
แล้วแล้วยังไงต่อครับมันจะต้องมีกระบวนการยังไงบ้างเราถึงจะเข้ามาเป็นศิลปินดาราได้
ผมก็ต้องเรียน acting ก่อนเลยอย่างแรก
โอ้ถึงขั้นต้องเรียนกันเลยเหรอครับ
ต้องเรียนก่อนครับเรียน acting เสร็จปุ๊บก็ต้องมีเรียนเต้นมีเรียนร้องเพลงด้วยครับ
อืมเรา
ผมก็ไปเรียนเองบ้างครับ
เราชอบอะไรที่สุดในบรรดาเต้นร้องเพลง
ส่วนตัวผมชอบทุกอย่างที่เป็นการแสดงเลยครับ
อ่า โอ้งั้นก็ถือว่ามีประสบการณ์เลยนะพอพอเราได้ไปเรียนมาแล้วระหว่างทางมีอุปสรรคไหมครับเคยแบบท้อแท้ไหมคืออย่างอย่างทุกวันนี้อ่ะเราเราพูดตรงๆเวลาใครทำงานแล้วแต่ก็จะมีจุดที่ตัวเองท้อแท้ถูกไหม
ครับ
เคยแบบท้อแท้ในเรื่องของงานที่ตัวเองได้ทำไหมอย่างเช่นการแสดงมันโหต้องตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าถ่ายละครถ่ายซีรีส์อย่างเงี้ยเอตั้นเจอไหมอุปสรรคที่
มีมีท้อบ้างครับเพราะว่าแบบไปโรงเรียนเราก็ตื่นเช้าอยู่แล้ว
ครับ
เราไปโรงเรียนเสร็จเราต้องลาบางวันเพื่อไปทำงานกลับมาต้องไปตามงานอีกแล้วงานวันหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆฮะแล้วก็แบบเออทำด้านนี้เราไหวแน่เหรอเพราะว่าเรายังอายุเท่านี้อยู่เลยนะแต่ว่าเราก็ถ้าเราทำได้ทั้งสองอย่างก็ดีครับ
อืม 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 แล้วเป็นไงครับพอได้ลองทำ
ดีฮะ
สนุกไหมฮะ
รู้สึกเป็นคนทำทำให้ตัวเองมีวินัยขึ้นเยอะเลยครับ
โอ้โห ฝึกวินัยเริ่มต้นด้วยการเป็นศิลปินดารานะฮะตอนนี้เรียนที่ไหนครับตอนนี้
ครับ ตอนนี้เรียนที่โรงเรียนเซนต์โดมินิกครับ
อ่าก็อยู่ใจกลางเมือง
ใช่ฮะ
ย่านอโศกรถติดมหาศาลนะฮะ
ผมนั่ง เอ็ม อาร์ ที ฮะง่ายสุด
อ๋อ ง่ายที่สุดใช่ใช่เราต้องเข้าถึงรถสาธารณะนะครับท่านครับนอกจากเรื่องเรียนแล้วเนี่ยพอเราพูดถึงการเป็นเด็กกิจกรรมหรือว่าเป็นศิลปินดารามีเรื่องเรียนคู่กันแน่นอนว่าเกิดปัญหาเรื่องเรียนแน่นอนเอตั้นแบ่งเวลายังไงบ้างครับกับการเป็นชีวิตอายุสิบสี่ปีทั้งละครด้วยงานด้วยแล้วก็เรียนด้วยครับ
ก็ส่วนมากครับงานของผมเนี่ยจะมีเสาร์อาทิตย์ครับส่วนมากนะครับ
อืม
แต่ก็จะมีบางวันที่เป็นแบบจันทร์พุธศุกร์อะไรเงี้ยครับผมก็ต้องแบ่งเวลาโดยการที่ไปทำงานก่อน
ครับ
สัปดาห์ต่อมาเราก็กลับมาตามงานที่เราค้างไว้ครับ
อืม
ไปตามกับครูที่สอนเลยครับว่าวันนั้นมีวิชาอะไรบ้างเขาสอนอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างแต่ส่วนมากผมจะกลับไปเรียนใน YouTube ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าฟังยังไม่รู้เรื่องก็ฟังซ้ำหลายๆรอบได้ครับ
มีอาจารย์ชื่ออาจารย์ยูนามสกุลทูบนะฮะ <laughs> อาจารย์ยูทูบ
<laughs> อาจารย์ YouTube
อาจารย์ยูทูบสอนแล้วเราเราทันคนอื่นไหมคือพอเรามาเรียนทีหลังอย่างพี่สมัยเป็นเด็กกิจกรรมใช่ปะก็จะต้องแบบเอออันนี้คืออะไรนะอาจารย์คือแบบมันเรียนไม่ทันอ่ะเรียนไม่ทันเพื่อนเรามี moment นั้นปะ
มีครับบางทีผมตื่นเช้าไปทำงานไปโรงเรียนผมหลับคาบแรกเลย
ครับ
<laughs> ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวจริง
<laughs> ไอ้หลับเข้าแรกไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินนะคือทุกคนก็หลับหมด
<laughs> แล้วโดนครูบอกว่าเอ้าก็ผมพูดแล้วคุณไม่ฟังแบบผมก็อันนี้เราก็ผิดเองว่าหลับในคาบ
เออ
แล้วก็ขอโทษครับแล้วก็ตามกับครูเอา
แล้วเราก็ตื่นขึ้นมา
ถ้าถ้าครูก็ไม่บอกผมก็ถามเพื่อน
<laughs> เราก็ตื่นมาสู้ความจริงอะเนาะ
<laughs> ใช่ฮะ
เรื่องของการแบ่งเวลาจริงๆเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเป็นการทำให้เรามีวินัยเนาะนอกเหนือจากเรื่องเรียนการเป็นศิลปินดาราเราเรามีการแบ่งเวลาเรื่องอะไรแบบให้กับความสุขให้กับตัวเองบ้างไหมเช่นเล่นเอ่อกีตาร์ร้องเพลงหรือว่ากิจกรรมที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีสนุกสนาน
ครับ อืม มีครับตอนเช้าเนี่ยผมก็จะนั่งฟังเพลงของผมปกติตอนเที่ยงผมก็จะไปกินข้าวนู่นนี่อะไรเสร็จปุ๊บผมก็จะมานั่งเล่นเกมสักชั่วโมงสองชั่วโมงฮะ
ครับ อืม
แล้วทีนี้ผมก็จะไปซ้อมเต้นออกกำลังกายครับ
ครับ
นั่นแหละฮะแล้วก็จะพอค่ำผมก็จะนั่งเล่นกีตาร์ฮะแบบชอบเล่นตอนดึกๆครับ
อ่าในหนึ่งวันเอตั้นทำอะไรบ้างในช่วงโควิดนะในช่วงโควิดเอออยากรู้หนึ่งวันทำอะไรบ้างครับตื่นเช้าแน่นอนต้องแปรงฟันอาบน้ำเพราะว่าไม่เหมือนทีมงานพี่ส่วนใหญ่ไม่อาบน้ำเช้านะฮะ
กิน <laughs> ผม
<laughs> ตอนเช้าไม่ค่อยอาบน้ำกันนะฮะ
ผมตื่นมาผมอาบน้ำนอนต่อลงไปกินข้าวขึ้นมาก็นอน
เดี๋ยวชีวิตคือจะนอนเหมือนทีมงานพี่ไม่ได้
<laughs> ปิดเทอมผมก็นอนนอนยาวเลยฮะ
นอนยาว
ได้พักผ่อนเยอะครับ
เออได้พักผ่อนก็เป็นสิ่งที่ที่สำคัญเนาะเอ่อเรื่องของโควิด สิบเก้า อันนี้ต้องถามเลยว่าเอตันมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างครับในช่วงนี้แน่นอนว่าเอตันต้องออกไปทำงานด้วยต่อให้เรียนออนไลน์แต่มันก็ต้องมี
ใช่
moment ที่จะต้องออกไปแบบไปห้างไปแบบช้อปปิ้งไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้างครับคือหลายๆเทปเนี่ยมีพี่ๆวัยรุ่นเนาะเขามาเตือนแล้วอันเนี้ยวัยเอตันเลยสิบสี่ สิบห้าที่กำลังเป็นวัยคึกคะนองเลยเอตันมีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้างครับ
ถ้าโควิดครับผมจะใส่แมสตลอดเวลาไม่ถอดเลยครับแล้วก็จะพกเจลแอลกอฮอล์ครับฉีดมือตลอดเวลาเลยถ้าผมลืมแม่ก็จะตามฉีดฉีดฉีดผมลงจากรถแม่ตามฉีดขึ้นรถแม่ตามฉีด
ครับ อืม <laughs>
ตอนแรกผมก็แม่ฉีดอะไรเยอะแยะ <laughs> แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องฉีดเยอะขนาดนั้น
<laughs> เออเพราะมันน่าน่ากลัวนะอ่ะโอเคมีแอลกอฮอล์ละมีอะไรอีกบ้างครับที่เอตั้นใช้ป้องกันตัวเอง
ครับน่ากลัวฮะ อืมผมพกเจลด้วยครับเจลแบบที่เป็นถุงมือครับไม่ใช่ถุงมือ
อ่า ถุงมืออ่าเราก็
ผมก็จะไปล้างมือห้องน้ำบ่อยๆเวลาเข้าห้องน้ำแบบเวลาแบบเรานั่งทำธุระเราก็จะเอาทิชชู่บีบแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดตรงโถ
อ่า แอลกอฮอล์ไว้อันนี้ก็จริงๆทุกวันนี้พี่ก็เป็นคนแบบโรคจิตเลยนะคือแบบถึงขั้นแบบแม้กระทั่งโต๊ะเนี่ยพอถ่ายเสร็จเราก็แบบจะเช็ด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 คือทุกอย่างเราเช็ดด้วยแอลกอฮอล์หมดคือมันกลายเป็นแบบเราเสพติดไปแล้วเป็นชีวิตประจำวันใช่ไหมฮะอ่ามีแอลกอฮอล์มีเจลล้างมืออะไรก็แต่แมสเป็นไงฮะ
แมสผมหลายชั้นเลยครับ
<laughs>
<laughs> ใส่แบบแต่ถ้าไปใกล้ๆอะครับแถวบ้านแถวบ้านผมไม่ค่อยมีฮะจะแบบ
ครับ อืม
น้อยเพราะว่ามันเป็นแคบๆไม่ใหญ่มาก
ครับ
ผมก็ใส่แค่แมสชั้นเดียว
อืม
ถ้าแบบไปเที่ยวไกลก็จะใส่แบบโอ้สองสามชั้นนะ
ครับก็ไกลก็จะเพราะว่าเนื่องจากว่าจริงๆพอเราไปในที่ที่มันชุมชนมากๆเนอะคือแมสเราก็ไม่รู้ว่ามันได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐานใช่ป่ะเราก็ต้องใส่หลายๆชั้นอ่ะทีนี้ความใฝ่ฝันของเอตั้นเป็นยังไงบ้างครับถ้าสมมุติว่าเราตัดเรื่องของศิลปินดาราออกไปโตขึ้นมหาลัยอยากจะเรียนอะไรบ้างครับแล้วก็ความใฝ่ฝันอย่างที่บอกนะว่าถ้าตัดศิลปินดาราออกไปอาชีพในฝันของเอตั้นเป็นยังไงบ้างคือเวลาเราพูดถึงวันเด็กอะเราจะชอบถามเด็กว่าอยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไรใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราอยากถามเอตั้นบ้างในคำถามเดียวกันที่ที่ผู้ใหญ่ชอบถาม
ใช่ฮะ ผมตอนแรกที่ก่อนที่จะมีการแสดงมาเชิญชวนฮะผมก็คิดไว้ก่อนเลยว่าผมจะเรียนเกี่ยวกับบัญชีครับ
ครับ อืม
ทำเกี่ยวกับบัญชีแบบอาผมเป็นนักบัญชีไงฮะ
อ๋อโอเคแสดงว่ามีชุดประสบการณ์จากที่บ้านอ่า
ผมก็เลย ใช่ครับเลยอยากทำตามเหมือนอาเพราะอาก็แบบเขารายได้ดีฮะอยู่แบบสบายแล้วครับผมก็เลยอยากอยากอยากเรียนแบบนั้นบ้างแล้วก็ทำงาน
อืม อยู่สบาย แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช่นักบัญชีล่ะ <laughs> ถ้าสมมติไม่มีไม่มีใครเป็นนักบัญชีที่บ้านเลยเราเราอยากเป็นอะไร
อืม
หรือนักบัญชีนี่คือแบบที่หนึ่งแหละในใจ
นักบัญชีนี่คือที่หนึ่งในใจเพราะผมชอบเลขด้วยครับแล้วก็เรียนเลขมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อโอ้แต่จริงเลขเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ยากนะ
ยากครับ
ยากแต่ว่าถ้าเกิดใครเข้าใจมันหรือว่าพยายามมันก็จะเป็น
ผมเรียนตั้งแต่ตอนปหนึ่งถึงปหกเนี่ยแบบคูณหารบวกลบสบายขึ้นมาพายอะไรวะมีสมการด้วย
<laughs> พายพายพายอะไรอะพายองุ่นพายพายมะพร้าวไม่ใช่คนละพายนะคนละพายแล้วโตขึ้นมาเราก็จะได้มาเจอเลขที่มันแบบยากขึ้นใช่ไหมจริงๆแต่มันก็ไปด้วยกันได้นะใช่ไหมครับทั้งทั้งการเป็นนักบัญชีการเป็นศิลปินดาราเราก็เป็นศิลปินดาราที่เป็นนักบัญชีด้วยไง
อะไรครับเนี่ย <laughs> คนละพายฮะ ครับ ครับ การเรียนคณิตตอนมหนึ่งมสองเนี่ยครับเราต้องอยู่เรียนตลอดถ้าเราไม่อยู่เรียนตลอดเราเรียนไม่รู้เรื่องเลยฮะแล้วตอนมสองเนี่ยผมหยุดบ่อยมากเรียนคณิตไม่รู้เรื่องเลยครับ
อืม ครับ อืม
ต้องไปตามถามครูตลอดเวลาเลยว่าครูครับอันนี้ทำไงครับทำไงครับจนใกล้จะสอบทักครูไปครูครับอันนี้ผมยังงงอยู่เลยครับครูอ่านไม่ตอบ
ครับ <laughs> เขาเรียกตอบทิป
<laughs> ตอบทิปตอบในหัว
ตอบทิป ตอบในหัวนะเหมือนตอบแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ตอบนะครับผมเอาล่ะอีกหนึ่งคำถามที่จะถามแล้วก็สำคัญมากๆที่วันนี้เราอยากจะเชิญเอตันมาคุยด้วยครับก็คือเรื่องของช่วงนี้เรารู้ใช่ไหมว่าแบบเพื่อนๆเยาวชนเราอะเล่นพนันออนไลน์เยอะมากใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
เอตันมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับที่เพื่อนๆเราเข้าไปติดพนันกันงอมแงมเลยฮะตอนนี้
ผมรู้สึกว่ามันเสียทรัพย์สินเงินทองอะครับทำให้เสียสุขภาพจิตสุขภาพกายด้วยฮะเงินเราที่มีอยู่ครับเราเอาไปลงทุนกับอะไรแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราโดนเขาโกง
ครับ อืม ครับ
เราก็จะหมดตัวแล้วเราก็จะไปขโมยขโมยเงินเขาขอเงินขอยืมเงินนู่นนี่หลายๆอย่างเราก็จะเป็นหนี้เขา
อืม ครับ
แล้วเราถ้าไปขโมยเราก็ติดคุกด้วย
อืมมันมีคำพูดที่วัยรุ่นชอบพูดว่าแบบพนันน่ะมันคือการลงทุนมันเล่นเราได้เงินจริงๆเนี่ยเอตันคิดว่ายังไงมันได้เงินจริงป่ะ
นะฮะ คือส่วนตัวผมผมไม่เคยเล่นการพนันครับผมก็เลยไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวพวกนี้อะไรมากครับก็แบบความคิดส่วนตัวผมคิดอย่างเดียวก็คือไม่เล่น
อืม ไม่ไม่เล่นดีที่สุดถูกป่ะ
<laughs> ไม่เล่นฮะดีสุดครับ
เออไม่เล่นดีที่สุดแล้วก็ต่อให้เล่นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเอตั้นเป็นเจ้าของเว็บพนันอะเอตั้นก็อยากที่จะได้เงินถูกไหมเออเพราะฉะนั้นคนที่ไปเล่นก็เป็นไงก็อาจจะต้องจะต้องเสียเงินใช่ไหม
ได้เงินฮะ โดนดึงดูด
โดนดึงดูดกันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเอตั้นฝากอะไรในช่วงท้ายดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเกมสนุกสนุกกันนะแต่ว่าเอตั้นฝากหน่อยดีกว่าครับว่าการใช้ชีวิตช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องของโควิดเนี่ยมีเรื่องของความเครียดเรื่องของกำลังใจแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของพ่อแม่บางคนก็อาจจะตกงานใช่ไหมครับน้องๆบางคนก็อาจจะแบบโหไม่ได้ไปเรียนยังต้องช่วยพ่อแม่ทำงานฝากอะไรเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนบ้างอ่ะฝากถึงพ่อแม่ก่อนพ่อแม่คนอื่นๆพ่อแม่เพื่อนๆเรา
ได้ครับ ครับ ถ้าพ่อแม่คนไหนนะครับตกงานหรืออะไรนะครับก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะได้กลับมาทำงานแน่นอนครับสู้ๆนะครับ
อ่า อ่าแล้วก็เพื่อนๆเยาวชนล่ะครับเพื่อนๆเยาวชน
เพื่อนๆเยาวชนนะครับอยู่บ้านนะครับออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บป่วยง่ายนะฮะ
นั่นแหละเรื่องราวที่ที่ฝากไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่กันเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่าเชื่อว่าเกมก็ฝึกสมาธิกันพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่าครับ
ครับ โอเคครับ ครับ
ช่วงเล่นเกมกันนะครับก็วันนี้เราพาแขกรับเชิญมามาแกงนะมาแกง <laughs> มาเล่นเกมกันนะครับว่าจะมีความทักษะในการเอาตัวรอดแค่ไหนนะครับรวมไปถึงไหวพริบนะครับเกมวันนี้ครับจริงๆก็ถือว่าต้องใช้ทักษะพอสมควรโดยเฉพาะทักษะการวาดภาพแล้วก็ทักษะทางด้านภาษาไทยนะฮะ
ผม วาดรูปไม่เก่ง
<laughs> พี่ก็ไม่เก่งครับพี่ก็ไม่น่ารอดเหมือนกันนะครับโดยที่ชื่อเกมนะครับมีชื่อว่าวาดรูปไทยสุภาษิตนะครับผมอ่าเก่งสุภาษิตปะพอได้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 นะครับกติกานะครับจะมีสุภาษิตมาให้คนละสองประโยคนะครับให้แต่ละฝ่ายเนี่ยเลือกสุภาษิตที่ตัวเองได้แล้ววาดรูปเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งตอบให้ถูกต้องจึงจะได้คะแนนหมายความว่าถ้าพี่ตอบผิดเนี่ยเอตันก็จะไม่ได้คะแนนนะเพราะฉะนั้นเอตันต้องวาดให้เหมือนที่สุดอ่านะครับโดยที่คนที่ตอบเวลาคิดยี่สิบวินาทีคืออะไรฮะทีมงานฮะหมายถึงว่ามีเวลาให้ตอบอ่ามีเวลาให้ตอบยี่สิบวินาทีนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเดี๋ยวผมจะเริ่มก่อนนะครับโดยที่จะให้เอตันเลือกก่อนเลือกเป็นของตัวเองก่อนนะครับอ่านะครับเสี่ยงเราเสี่ยงโชคกันนิดนึงนะฮะอ่ะคนละสองซองครับ
โอ้โห พอได้ครับพอได้พอได้ วาดที่พี่ตอบถูก อ่านี่ครับ
โอเคโอเคแสดงว่าพี่ไม่ต้องเลือกนะครับพี่ได้อัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะเริ่มก่อนนะครับเอตันหันหันหลังหันหลังเลยครับอ่าเดี๋ยวผมให้ทีมงานดูก่อนนะครับหลับตาด้วยฮะหลับตาด้วยฮะอ่า
ครับ <laughs>
<laughs> เหมาะกับทีมงานผมเลยนะฮะอันนี้นะฮะ โอเคนะครับผมนะจับเวลานะผมเริ่มวาดก่อนเลยนะครับ <laughs> มันใช่ใช่ โอเค โอเคเดี๋ยวผมเก็บคำถามอ่ะไอ้ตั้นหันมาได้เลยครับ <laughs> อ่ะแล้วโชว์กล้องก่อนนะครับนี่นี่นี่เห็นไหมฮะคำตอบครับเอตั้นสุภาษิตอะไรครับ ช่วยได้ปะช่วยได้ปะช่วยแหละช่วยนี่ตัวอะไรตัวอะไร
ช้างขี่ช้างจับตั๊กแตนเหรอพี่
อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อะไรครับนี่อะไร
ใบไม้ป่ะครับ
เออเออเออมีคำว่าใบมีช้าง
อันนี้อะไรพี่
อันนี้เลือดเลือด <laughs> ทำไมช้างเวลาเลือดออกต้องทำไมช้างตาย มีช้างตายเขามีเลือดช้างตาย ช้างตายใบไม้ใบอะไรใบอะไร
ใบใบมะกรูดอะพี่
ไม่ใช่ใบมะกรูด ใบใบบัวใบบัว
อะไรช้างใบบัวใบบัวอะไรนะพี่
เออเร็วเร็วเร็วตอบได้ไหมตอบได้ไหม
หึ อะไรช้างช้างตายทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิด
ตัว มันเดี๋ยวนะมันจะถูกได้ยังไงอ่ะ
<laughs>
คือช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดอันนี้คือปิดไม่มิดมาจากไหน อ่ะตอบหรือว่าถูกละกันเพราะว่าก็ก็ถูกแล้วเอาปรบมือให้บ้านเลย แปลว่านะครับช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดนะครับแปลว่าความผิดร้ายแรงที่คนรู้กันอยู่แล้วแต่ว่าปิดอย่างไรก็ปิดไม่มิดนะครับเรื่องนี้ก็ฝากไว้ให้ทีมงานหลายๆท่านด้วย <laughs> อ่ะต่อไปนะครับรอบเอตันนะครับผมอ่ะ
อันนี้ตาผมใช่ไหมฮะ
ตาผมตาผมครับอ่ะอันนี้ไม่ลองนะครับผมเผื่อเดี๋ยวมันทะลุโต๊ะ
ผมครับ โอเคครับ
อ่ะงั้นพี่จะหันหลังนะครับหันหลังนะเปิดได้เลยแล้วอย่าลืมให้ให้คนในกล้องดูด้วยนะครับ
ได้ครับ
เฮ้ยพี่เมื่อกี้พี่วาดชัดนะเราเอาให้ชัดนะ
นี่ฮะ โอ้ my god อะไรดี
ติ๊กตอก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  ตอนนี้คือกลิ่นหมึกเมจิกแบบฟุ้งมาก ได้ไหมฮะเอตั้น
ได้อยู่ครับ
เอตั้นอย่าลืมวาดช่วยพี่นะ
ได้ครับพี่
ติ๊กตอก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 
เสร็จแล้วครับ
ไปแล้วหันได้เลยนะหันได้เลยนะ
อันนี้ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นเฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะถือไว้ถือไว้อันนี้คนคำถามเหรอตั้งคำถามเหรอใช่ไหมตั้งคำถามใช่ปะคนสงสัย อะไรอ่ะช่วยดิช่วยช่วย
นี่ผมวาดรูปไม่เก่งอ่ะ
อย่าทำให้พี่ก็ อันนี้คืออ่ะเดี๋ยวนะ
เขาเขากำลังมองหาอะไรอยู่พี่งมงมอะไรอยู่พี่
งมเข็ม
อะไรอะพี่
ในมหาสมุทร
นี่ไงมีเกาะด้วย
ใช่ไหมงมเข็มในมหาสมุทรปะ
ใช่
ไหนเข็มไหนเข็ม คืองมอ่ะมันไม่ใช่งมอันนี้คือมันสงสัยอ่ะ หาเอาหาไม่เจอ อ๋อ โอเค
ก็กำลังหาอยู่ไง
โอเคได้ด้านได้ได้เดี๋ยวดูรอบนี้นะอ่ะหันหลังหันหลังนะครับหันหลังเออ เดี๋ยวเก็บก่อนนะเก็บก่อน อันเนี้ยเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกด้วยนะจริง เฮ้ยเยอะ
เราก็เคยเป็นเราก็เป็นอยู่
แปลว่าอะไรอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มวาดนะฮะไม่คุยกับทีมงานละเสียเวลา <laughs> อือหือ อ่ะ ยากมากเพิ่งเคยได้ยินสุภาษิตนี้ <laughs> โอเคไหมอ่ะ อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
หนอน
เอออันนี้คือ
อะไรเค็มๆอะพี่
<laughs> อะไรเค็มอะไรเค็ม
น้ำแข็งเหรอพี่นะ
น้ำแข็งใครเค็ม
<laughs>
หนูแช่อยู่ในทะเลเหรอลูก
นี่อะไรอะพี่
อะไรเค็มอะไรเค็ม
อ๋ออ่าเกลือฮะ
เออมีคำว่าหนอนมีคำว่าเกลือตรงกลางอีกคำเดียวฝั่งตรงข้ามกับตาย
หนอนเท่ากับเกลือ
<laughs> ฝั่งตรงข้ามตายคนตายกับคน
เป็นนะ
เออรวมกันเป็น
คนตายคนเป็น
<laughs> เกลือเกลืออะไร
อ่าเกลือ
เมื่อกี้มีมีคนคนตายคนเป็นอะ
คนคนคนเป็นคนตาย
ไม่ไม่เกลืออะไรเกลือเกลือจุดจุดจุดหนอน
เกลือเกลือเป็นหนอน
เกลือเป็นหนอนถูกต้อง นี่คือช่วยสุดฤทธิ์สุดเดช
ยากมากอันนี้ยากมาก
ยากมากใช่นี่จริงความหมายนะครับความหมายขออนุญาตหยิบขึ้นมาดูนะครับ
คนพาลผ่านไปหาพิษ
นี่ เกลือเป็นหนอนคิดทรยศไปบอกความลับแก่ฝ่ายตรงข้ามนะครับเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะครับก็ฝากให้พวกเราทุกคนไปหาความรู้เพิ่มเติมกันด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ
สุภาษิตในผมเพิ่งเคยได้ยิน
ใช่ใช่อ่ะโอเคครับสุดท้ายครับสุดท้ายของเอตันนะครับเอตันรอบนี้พี่ช่วยเอตันสุดๆแล้วนะถ้าเอตันไม่ช่วยพี่เนี่ยพี่จะพี่จะเดินออกจากรายการไปเลย
มาครับ ได้ครับพี่ <laughs>
<laughs> นะครับอ่ะโอเคหัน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 
ใครแพ้รอบนี้เปลี่ยนพิธีกร
เปลี่ยนพิธีกรเลยเหรอ
โอ้ย
ไม่เห็นไม่เห็น ติ๊กตอกติ๊กตอก ทำไมชีวิตตัวเองต้องเอาอะไรมาทำให้คนดูเขารู้สึกว่าเออพี่พิธีกรเขาไม่มีความรู้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือทำไมไม่ได้ยินเสียงวาดเลยคือนึกไม่ออกว่าจะวาดอะไรเอตันไหวไหมลูก ได้ยินเสียงหัวเราะกิ๊กกิ๊กกักมาจากปลายทางนะฮะ ติ๊กตักหมดเวลายังฮะ อ่า เก็บเก็บกระดาษยังเก็บกระดาษยัง
อย่างฮะ
เก็บกระดาษก่อน โอเค อ่ะให้ <laughs> สาบานไม่วาด
โอ้โหนี่วาดมากเลยอะ
เดี๋ยวนะอันนี้คือนินจาเต่าหรือเปล่าจ๊ะ
นี่จะ
ไหนพี่มาดูหน่อยสิ
อันนี้ผมใบใบสุดละเพราะผมแบบวาด
อย่าถามเลยโยมผมมีคำถาม อ๋อ รู้แล้วตักบาตรอย่าถามพระ ถูกป่ะ
ถูกครับถูก
โอเค หมายความว่าอะไรครับแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
แปลว่าจะทำอะไรให้แก่คนอื่นอย่าไปถามเขาว่าอยากได้ไหมครับ
อ๋อก็ให้ทำไปเลยนะครับผมโอ้โห
ครับ อะไรครับเนี่ย
ปรบมือให้เองเก่งมากนะครับอันนี้ง่ายง่ายง่ายเพราะว่าแบบใบใบเยอะใบเยอะ
ผมใบสุดแล้ว ถ้าผมวาดแค่รูปไม่น่าจะตอบได้
อย่าถามเลยโยมผมมีคำถามอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือหัวล้านหรือนินจาเต่า โอเคแต่ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพักสักครู่หนึ่งนะครับไปติดตามรับชมสื่อที่น่าสนใจนะครับจากทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพกันดีกว่าครับว่ามีอะไรนำมาฝากเพื่อนๆเยาวชนกันครับ
หมอบอกว่าผมเป็น มะเร็งไทรอยด์ครับเส้นเสียงไม่ทำงาน ก็เลยหายใจไม่ได้ต้องผ่าตัดเจาะคอครับ เริ่มต้นสูบบุหรี่จริงๆก็ตั้งแต่ช่วงอายุประมาณสิบสี่ครับมันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากเราอยากลองด้วยวัยที่เรายังเด็กด้วย เราคิดว่ามันดูดีครับน่าจะเท่ด้วย อยากแตกต่างมีความเท่ที่มันไม่เหมือนคนอื่นที่มันอยู่ในโรงเรียนครับ ของซองนิดๆนะครับ แทบจะสูบตลอดเวลาครับตื่นผมก็จุดแล้ว แล้วก็ก่อนนอนสูบก่อนนอนแต่นั่นแหละคืออาการที่เราเราติดแล้ว คนสูบทุกคนผมเชื่อว่ามันมีความคิดว่าจะเลิกสูบ แต่มันเป็นแค่ความคิดครับ เพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวเราก็คงเลิกตอนแก่เดี๋ยวเราคงเลิกตอนป่วย ใช่ผมได้เลิกตอนป่วยจริงๆได้เลิกแบบแบบที่ไม่อยากไม่อยากเลิก ตั้งแต่เริ่มได้รู้จักบุหรี่นะสูบได้เต็มๆปีหนึ่งเต็มๆเลย ก็เริ่มมีอาการแล้วครับ รู้สึกว่าคอมันจะมีการบวมเหมือนต้องต่อน้ำเหลืองตรงด้านนี้นะครับ
ผลกระทบของการสูบบุหรี่เนี่ยนะฮะเกิดได้คนทุกช่วงวัยเลยนะฮะสูบตั้งแต่อายุน้อย สูบต่อเนื่อง สูบในปริมาณมาก สามประเด็นนี้เป็นพฤติกรรมการสูบบุหรี่ที่สุ่มเสี่ยงมากๆ เสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง และก็โรคระบบการหายใจหรือแม้กระทั่งโรคของหลอดเลือดต่างๆ ในคนที่สูบบุหรี่เนี่ยมะเร็งเหล่านี้ลุกลามมากขึ้น เร็วขึ้นกว่าคนปกติหลายเท่าอยู่
วันที่หมอบอกว่าผมเป็น มะเร็งไทรอยด์ครับ เขาบอกว่าผมต้องผ่าตัด ทุกๆอย่างมันก็ ดูจะหยุดนิ่งลงครับ เครียดนะครับ มันเครียดมาก คือทุกอย่างมันก็จะมั่วไปหมด มัน มันไม่ใช่เวลาที่ผมควรจะเจอเรื่องพวกนี้ ผมคิดว่ามัน มันไม่ควรเกิดขึ้นกับผม หลังจากผ่าได้สัก สองสาม วันนะครับ ก็เกิดช็อก เพราะว่าเส้นเสียงไม่ทำงาน ก็เลยหายใจไม่ได้ แล้วก็ได้เจาะคอครับ อัมพาตฝั่งซ้าย นอนอยู่ที่เตียงโรงพยาบาล แล้วขยับอะไรไม่ได้ ได้แต่ ได้แต่กำมือแม่ไว้ แต่ก็พูดไม่ได้ แค่จะพูดว่าไม่อยากตายก็พูดไม่ได้ ต้อง ต้องกายภาพ สาม สามเดือน สี่เดือน ทำทุกอย่างใหม่หมด กินน้ำกินข้าว ฝึกใหม่หมดครับ ผมมีความฝัน ผมอยากเป็นนักร้อง ผมชอบร้องเพลง เมื่อก่อนผมก็มีวงดนตรี ผมเป็นแบบนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วง ผมร้องเพลงไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ต้องอยู่กับสิ่งที่อยู่ที่มี ผมรู้เลยว่าประโยชน์ของบุหรี่มัน มันไม่มีเลยครับ แม้แต่ข้อเดียว เลิกสูบเถอะครับ อย่ารอให้เป็นเหมือนผมเลย
ช่วงสุดท้ายครับเอตั้นครับฝากผลงานหน่อยครับตอนนี้เห็นว่ามีซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่ด้วยครับ
ใช่ครับ ก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Love Area ครั้งหนึ่งเราเคยรักกันด้วยนะครับ on air ที่ช่อง สามสิบ เอ็ม คอท เอช ดี นะครับ ทุกวันเสาร์ห้าทุ่มตรงครับ
ดูรายการเราเสร็จนะฮะสามโมงครึ่งถึงสี่โมงก็ไปดูซีรีส์ต่อได้นะครับผมแต่เวลาระยะเวลาห่างกันนิดนึงนะ
ดูต่อได้เลยครับ
<laughs> หลายชั่วโมงอยู่นะครับ <laughs> ห้าทุ่มนะครับกับสามโมงครึ่งเอาละครับรายการดีๆแบบนี้นะครับมีทุกวันเสาร์นะครับเวลา
ห้าทุ่ม
สิบห้านาฬิกาสามสิบถึง สิบหกนาฬิกานะครับทางช่อง TNN2 True Vision เอช ดี ช่อง เจ็ดแปดสี่ นะครับสำหรับบ้านใครที่ไม่มีกล่อง True ไม่ได้ติด True นะครับก็สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันนะครับ True ไอ ดี ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ไปรับชมย้อนหลังกันได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ Facebook Fanpage นะครับ ฮัลโหลเพื่อน search เข้าไปใน Facebook ได้เลยก็จะไปติดตามรายการเราย้อนหลังได้นะครับเอาละครับนี่คือรายการฮัลโหล
ฮัลโหลเพื่อน
เพื่อนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ